กอไก่ เร็ว ขอไข่ในเล้า
ขอไข่ในเล้า
ขอขวด
กอแก้ว
คอควาย
กอ
คอคน
ขึงขัง
ฆอระฆัง
ฆอระฆัง ตั้งกอ
งองู
งองู ใจก็
จอจาน
จอจาน ได
ฉอฉิ่ง
ตอชิงเตียง
ชอช้าง
ตอ
ชอ
ชอตาตาจื้อ
ยอหญิง
ตอน
ดอชฎา
ตาตาตังวัน
ตอประตัก
ตอตาตักหนุนหนอน
ฐอฐาน
ทอฐานตะกอ
ฑอนางมณโฑ
งากอกอกอ
ฒอผู้เฒ่า
ตั้ง
ณอเณร
นอเณร นอน
ดอเด็ก
ดอเด็ก
ตอเต่า
นางจูน
ถอถุง
ตอแม่ก่อน
ทอทหาร
ทอทหารตะก่อน
ธอธง
ธอธง
นอหนู นอหนู
ดูจักไก่
บอใบไม้
ดอไม้ จับจอม
ปอปลา
อาคึกกัก
ปอปลา
ปอปลาคึกกัก
ปอปลาตากลม
ตาตากา
ผอผึ้ง
ผึ้งกำลัง
ฟอฟัน
ฟอตาตันตะอาจัง
ภอสำเภา
ตาไม่บาเบา
กลางใบ
นาง
มอม้า
คึกคัก
ยอยักษ์
คึกคัก
ยอยักษ์
แก้ว ดอละแก้วไหล
รอเรือ
เรือไป
ลอลิง วอแหวน วอแหวน
แหวนยอดจ้า
อะต่อ
ตอตกกา
วอแหวนลงยา ศอศาลา
สระแยม
ษอฤๅษี
ยอได้หลายแยม
ษอฤๅษี เดี๋ยวๆ ษอฤๅษี เดี๋ยว ฮอนกฮูกตาโตแล้วนะ ษอฤๅษี
ตอได้แต่จี
หนวด
ตาโต
หนวดยาว
ตาเจ้า
สอเสือ
เสือเสือจำก็มาลอง
<laughs> สอเสือดาวคะนอง หอหีบ
หอหีบ
ใส่ผ้า
ใส่เกีย
รอจุฬา
รอแต่
พผยอง ออ่าง
งอง
ฮอนกฮูก
ฮอ ยา